แต่ไม่มีหู ดูร้าน
เดี๋ยวแม่ไปเอาพัดลมให้เอาเลื่อนมาตรงนี้
นี่ เดินมาได้ค่ะ
เอาของหนูมาเลยอุ้ยมีขนมเค้กด้วยเหรอ
เลย
โอ้โห นั่นนั่นเจ้า
น้องมึนมากอ่ะ
ไอ้ไปไอ้ภูผาหยิบไปเลยลูกไป เออหยิบไปเลยหยิบไปเลย
เล่นนอกบ้าน ไม่ได้เล่นในบ้านนี่แหละ เดี๋ยวน้องวิ่งออกไป
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน
นั่งลง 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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ห้ามเลื่อน ในนี้อะไร ออกมาหมดเลย ออกมาเลยเลย
มีพี่ใหญ่
เท่เลยเหรอ
พี่สาวพี่ใหญ่ <laughs> เอ้ยเทเลย <laughs> เอ้ยหนุ่มหนานเลย บ้านทะเลหนุ่มหนานกันไปเลย อ่า บ้านทะเลหนุ่มหนานเลยอ่านี่เรามาอยู่ชม บรรยากาศเด็กๆเล่นกันนะครับ เด็กๆกำลังเล่นกันนะครับ อ่านะ อ่าเนี่ยเนี่ย
ออกมาฝุ่นเยอะ
อ่า
โอ้ ที่จำที่จำ
เดี๋ยวไปอยู่บรรยากาศหลังครัวกัน